EP 1142 ศาลพิพากษาว่า องค์การบริหารส่วนตำบล บางตาเถรเป็นผู้เสียหายโดยตรง และ ผู้ที่จะดำเนินคดีอาญาแทนองค์การบริหารส่วนตำบลบางตาเถร เพื่อเอาผิดแก่กอไก่ ก็คือกอไก่ แต่กอไก่ไม่ยอมดำเนินคดีแก่ตนเอง แต่โจทก์ซึ่งเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบางตาเถร จะมีอำนาจฟ้องกอไก่แทน องค์การบริหารส่วนตำบลบางตาเถรได้หรือไม่ เป็นคนละเรื่องกับการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของจำเลย จึงไม่ทำให้โจทก์กลายเป็นผู้เสียหายและมีอำนาจฟ้องจำเลย ในความผิด ตามประมวลกฎหมายยามาตรา 157 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1510/2551 ในบัญชาโจทก์ว่าที่ร้อยตรี สุภีพัฒน์ จำเลย โจทก์ฟ้องว่าโจทก์เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบางตาเถร จำเลยดำรงตำแหน่งนายอำเภอสองพี่น้อง มีหน้าที่กำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลให้เป็นไปตามกฎหมาย และระเบียบข้อบังคับของทางราชการ นับแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2545 ซึ่งจำเลยรับตำแหน่งนายอำเภอสองพี่น้องจนถึงวันฟ้อง จำเลยทราบว่าโจทก์และประชาชนในตำบล บางตาเถร ร้องเรียนต่อจำเลยว่า ใน กุมภลักษณ์ขณะดำรงตำแหน่งประธานกรรมการ บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลบางตาเถรกับพวก มีลักษณะต้องห้าม ตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพ.ศ. 2537 มาตรา 4 ทวิอนุ 2 ประกอบมาตรา 9 อนุ 10 และนาย กุมภลักษณ์ยังได้แก้ไขเพิ่มเติม สอดแทรกโครงการจำนวน 20 โครงการ ในร่างข้อบังคับงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2543 ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางตาเถร ที่สภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางตาเถรได้พิจารณาลงมติเห็นชอบแล้ว ต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีมีคำสั่งให้จำเลยพิจารณาสอบสวนคุณสมบัติของนายกุมภรักษ์ และได้ชี้มูลความผิดว่าการกระทำของนายกุมภรักษ์เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 265 157 และ 161 จำเลยทราบคำสั่งดังกล่าวแล้ว แต่เพิกเฉยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี และ ไม่ดำเนินคดีอาญาและคดีแพ่งแก่นายกุมภลักษณ์ จึงเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยมิชอบ ทำให้โจทก์ ประชาชนในตำบลบางตาเถรและราชการได้รับความเสียหาย ต้องสูญเสียงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2543 เพิ่มมากขึ้น และต้องเสียเงินค่าตอบแทนเป็นเงินเดือน และเบี้ยประชุมให้แก่นายกุมภลักษณ์ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายยามาตรา 157 ระหว่างไต่สวนมูลฟ้อง ศาลชั้นต้นเห็นว่าคดีพอวินิจฉัยได้แล้ว จึงมีคำสั่งให้งดไต่สวนมูลฟ้อง ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 7 พิพากษายืน โจทก์ฎีกา โดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อ ในคำพิพากษาศาลชั้นต้น อนุญาตให้ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า คดี มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่า โจทก์เป็นผู้เสียหายและมีอำนาจฟ้องหรือไม่ โจทก์ฎีกาว่า จำเลยมีหน้าที่กำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางตาเถร ให้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับของทางราชการ แต่จำเลยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ที่มีคำสั่งให้ดำเนินการสอบสวน คุณสมบัติของนายกุมภลักษณ์ซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลดังกล่าว และมิได้ ดำเนินคดีอาญา และคดีแพ่งแก่นายกุมภลักษณ์ซึ่งได้แก้ไข และสอดแทรกโครงการจำนวน 20 โครงการในร่างข้อบังคับงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2543 ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางตาเถรโดยไม่มีอำนาจ การกระทำของจำเลยเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายยามาตรา 157 ทำให้โจทก์ ประชาชนในตำบลบางตาเถรและทางราชการได้รับความเสียหายนั้น เห็นว่า หากข้อเท็จจริงได้ความว่าจำเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อหาดังกล่าว ก็เป็นการกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการของจำเลย อันเป็นผลเสียหายแก่รัฐ มิได้ ก่อให้เกิดความเสียหาย หรือกระทบกระเทือนต่อสิทธิและหน้าที่ของโจทก์โดยตรงแต่ประการใดโจทก์จึงมิใช่ผู้เสียหาย ส่วนที่โจทก์ฎีกาว่า องค์การบริหารส่วนตำบลบางตาเถรเป็นผู้เสียหายโดยตรงจากการกระทำของนายกุมภวัคกุมภรัตน์ และผู้ที่จะดำเนินคดีแทนองค์การบริหารส่วนตำบลบางตาเถร เพื่อเอาผิดแก่นายกุมภลักษ์ก็คือนายกุมภลักษ์ ไม่ยอมดำเนินคดีแก่ตนเอง โจทก์ในฐานะสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบางตาเถร ย่อมมีอำนาจฟ้องแทน องค์การบริหารส่วนตำบลบางตาเถรได้นั้นเห็นว่าการที่โจทก์จะมีอำนาจฟ้องในกลุ่มพลักษ์แทนองค์การบริหารส่วนตำบลบางตาเถรได้หรือไม่ ก็เป็นคนละเรื่องกับการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของจำเลยตามที่โจทก์กล่าวหา จึงไม่ทำให้โจทก์กลายเป็นผู้เสียหาย และมีอำนาจฟ้องจำเลยในความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา 157 ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 7 พิพากษามานั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายยามาตรา 157 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยทุจริต ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2 ในประมวลกฎหมายนี้ อนุ 4 ผู้เสียหายหมายความถึงบุคคลผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำผิดฐานใดฐานหนึ่งรวมทั้งบุคคลอื่น ที่มีอำนาจจัดการแทนได้ ดังบัญญัติไว้ในมาตรา 4 5 และ 6